กราบสบายดีเด้อผมเป็นพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางพังไทยหรือว่าพังลาวเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องของบ่าวน้อยคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวน้อยก็ได้มาอยู่ อยู่บ้านนาปงพี่น้องเอ้ยเมืองคงพี่น้องแขวงสาละวันเฮาพี่น้องเนาะเมื่อพี่น้องบ่าวน้อยก็ได้มาหาครอบครัวแม่คนหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นขาดเคินเรื่องข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะพี่น้องเนาะบ่าวน้อยก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิได้เข้าไปสอบถามเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นขาดเคินหยังแน่เนาะพี่น้องเจ้าโอเค ตอนนี้ก็ได้มานั่งอยู่กับแม่เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้อยู่เฮือนเลยพี่น้องก็ขออนุญาตถามแม่เนาะแม่ชื่อหยังเนาะ
ชื่อติ๋ม
แม่ติมนะพี่น้องเอ้ยแม่ติมเพิ่นก็ได้อยู่อยู่ผู้เดียวบ่แม่
อยู่ผู้เดียว
โดยโดยอายุอายุจักปีแม่
ผัวก็ ห้าสิบ
ห้าสิบปีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้อาศัยอยู่ตัวคนเดียวพี่น้องเอ้ยอันนี้ขาดเคินที่ว่าขาดเคินมีหยังแม่ขาดเคิน
ข้าว
ขาดเคินข้าวเนาะ
ก็บ่มี
ข้าวก็บ่มีพี่น้องเอ้ยแต่ก็ไร่นาตะกร้าได้แม่มีบ่
บ่มี
ไร่นาตะกร้าก็บ่มีพี่น้องบัดนี้ในเรือนในชานนี่คือว่าขาดเคินหยังในเรือนนี่
ขาด ขาดเบิด
ขาดเบิดทุกอย่างเนาะแม่เนาะโดยโดยในปัจจุบันนี้แม่เฮ็ดหยังแหน่ปัจจุบัน
แม่บ่ได้เฮ็ด
โดย
แม่ก็เลาะไปหาแหย่ไข่มดแดงหั้นแหละ
โดยแหย่ไข่มดแดงมาขายบ่แม่จั่งใด
โดย
โดยโดยแหย่มา <laughs> แหย่ไข่มดแดงมาขายเนาะแม่เนาะ
อืม
แต่ว่าแม่อยู่ตัวคนเดียวลูกเต้าบ่มีบ่แม่แต่ว่าจั่งใด
บ่มี ลูกก็บ่มี ผัวก็ปะไปสิบสิบกว่าปีแล้ว
โดยลูกเต้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ผัวเพิ่นก็ได้ปะร้างกันบ่แม่
อืม
โดยปะร้างกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็สิได้เพิ่นอาศัยอยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ยบัดนี้พ่อแม่แม่ได้ขออนุญาตถามเด้อพ่อพ่อของแม่พ่อพ่อแม่นะเพิ่นไปจั่งใดเพิ่นเสียบ่จั่งใด
แม่หั้นพ่อหั้นเสีย
พ่อน่ะเสียเนาะ
อืม ยังแต่แม่
โดย ยังแต่แม่เพิ่น
แม่ก็เฒ่าแล้วแหละ
โดยโดยโดยบัดนี้ข้าวน้ำแม่นบ่มีเนาะแม่เนาะ
อืม
โดยแม่นบ่มีข้าวพี่น้องเอ้ยที่ว่าขาดเคินก็แบบขาดเคินญ้อนข้าวพี่น้องเนาะ
อืม
ขาดเคินข้าวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรือนชานนี่อยู่ไปจั่งซี้แหละเนาะแม่เนาะ
อือ ก็อยู่ไปจั่งซี้หั้นแหละ
โดยคือว่าเพิ่นก็อยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ยผู้ลูกผัวก็บ่มีพี่น้องบัดนี้ข้าวเที่ยงข้าวเช้านี่กินแล้วบ่แม่จั่งใด
กินก็กินยานี่เด้ กินแล้วก็ย่างมา
อ๋อโดยโดยโดยกินกับหยังล่ะแม่
กินกับหมี่
กินกับหมี่พี่น้อง <laughs> เพิ่นกินกับหมี่พี่น้องเอ้ยโดยกับหมี่มันก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โดยโดย
ก็บ่แซ่บปานใดแหละหากกินไปหั้นแหละ
โดยแต่แต่ละมื้อแม่เฮ็ดหยัง
แม่บ่ได้เฮ็ดหยัง
ไป บ่เฮ็ดหยังเนาะโดยโดยเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บางทีเพิ่นก็เพิ่นก็ไปแย่ไข่มดแดงนะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นไปแย่ไข่มดแดง
แม่แย่มามื้อหนึ่งก็ไปขายได้ยี่สิบห้าพัน
ครับเออโดยโดยเพิ่นก็แย่ไข่มดแดงมาขายพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวแหละ
คือเว้าแหล้วเนาะพี่น้อง พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวเพิ่นว่าแต่ว่าถ้วยบ่วงก็ถ้วยบ่วงพวงชามก็พอมีใช้อยู่บ่
มีใช้อยู่
โดยโดยในเรือนนี่หยังนี่ขาดหยังแหน่ในเรือนนี่ในเรือนในเฮ็ดหยังเจ้านะขาดหยังแหน่
ขาด น้ำก็บ่ม
น้ำก็บ่มีใช้พี่น้องเอ้ยอันนี้ใช้น้ำใช้ใช้ใช้น้ำ
ี น้ำบ่ มันบ่มีใช้ก็บ่ได้ใช้
บ่มีใช้เนาะโดยเวลาน้ำกินน้ำหยังแหน่แม่
น้ำกินก็
โดย
ก็บ่ได้กิน
อ๋อเรื่องข้าวข้าวน้ำขออนุญาตถามเรื่องข้าวน้ำนี่ตอนหรือว่ามีหรือว่าหรือว่ามันขาดเขินๆพอมีกินอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
มีนั่น มีกินอยู่แต่สอบหนึ่งสองสอบนี่แหละ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าให้ขาดเขินนี่ก็พอมีกินอยู่เนาะ
อืม
โดยที่ว่าคิดว่าแบบขาดขาดแบบขาดแบบข้าวบ่มีโลดนะแม่แบบข้าวบ่มีกินซี้นะโดยแต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ขาดคือกันนะพี่น้องเอ้ยบางมื้อเพิ่นก็คือขาดพี่น้องบางทีก็บ่ได้กินคือเว้านะพี่น้องเพิ่นก็บ่มีคือว่าเพิ่นอยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเพิ่นอาศัยอยู่กับแม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องบางทีเพิ่นก็ไปอยู่นำแม่เนาะเนาะแม่เนาะ
อืม
บางทีก็ไปอยู่นำแม่บางทีก็
คือไปนอนนำน้อง น้องบอกให้ไปนอนนำบ่มีหมู่
โดย โดยโดย
ผัวเพิ่นหนีไปหาไม้
อ๋ออันนี้น้องเพิ่นก็อยู่เรือนต่างพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้อาศัยอยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องบัดนี้แม่แม่นี่ไร่นาตากร้าแม่ก็บ่มีเนาะ
บ่มี แม่ก็บ่มี
บ่มี โดย
ไร่หนึ่งก็ยังบ่มี
ไร่หนึ่งก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยโดยโดยอันนี้ไร่หนึ่งก็บ่มีแต่ละปีได้แม่เฮ็ดอยู่ไสแต่ละปี
ก็ ก็เจ้า เขาเจ้าเอิ้นไปเฮ็ดนำ
อ๋อ
ได้เทื่อละ
โดย
สี่สอบห้าสอบ
โดยโดยบัดนี้เพิ่นก็แบ่งให้บ่
เออ แบ่งให้ก็ตามสามสอบสี่สอบพอได้กิน
อ๋อ พอได้กินเนาะ
อืม
โดย
เพื่อสิหา สิไปแหย่ไข่มดแดงเพื่อสิได้
อ๋อแม่นแหละแม่หายากไข่มดแดงก็ได้หาแต่ละมื้อก็ได้หลายอยู่บ่แม่
กับมื้อเช้านี้เขาไปได้หน่อยหนึ่ง พอได้มาซื้อแป้งพริกแป้งนัว
โดย
ซื้อบักพริกแป้งนัวก็เบิดแล้วปลาแดก ปลาแดกก็สิบพัน แป้งนัวก็สิบพัน
โดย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 แม่นเด้คุมื้อนี้มีแต่แนวแพงๆเนาะแม่เนาะ
อืม
โดยคือว่าแล้วลูกก็ได้สิมามาสัมภาษณ์แม่แหน่ว่าแม่ขาดเขินหยังแหน่ เนาะ ได้ยินชาวบ้านแนะนำลูกมาว่าว่าแม่ขาดเขิน มาแนะนำว่าให้มาสัมภาษณ์แม่ หรือว่ามาสอบถามกับแม่นี่แหละว่าแม่ขาดเขินหยังแหน่เนาะ ลูกก็สิได้รู้นะแม่ว่าแม่ขาดเขินหยังแหน่ แต่ว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำแม่นบ่มีเนาะแม่เนาะ
อืม
โดยแม่นบ่มีพี่น้องเอ้ย เรื่องข้าวเรื่องน้ำแม่นบ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ตัวผู้เดียวแหละพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็ได้ลูกเพิ่นก็บ่มีพี่น้อง ลูกเต้าก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ก็อยู่กับแม่เนาะบางทีก็เพิ่นก็ไปเล่นนำแม่ บางทีเพิ่นก็ไปอยู่นำน้องอะพี่น้อง อยู่นำน้องสาวเพิ่นน้องสาวบ่แม่
แบ่ง
น้องสาวเนาะ
อืม
โดยโดยน้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้อยู่กับน้องสาวเพิ่นแต่ว่าเรือนนี่เรือนคือว่าเรือนของแม่เลยบ่เรือนเรือนอยู่นี่
เรือนของข้อยเอง
แม่นคือว่าเรือนของแม่เองพี่น้องเอ้ยเรือนนี่เรือนชานนี่คือของแม่เองเนาะ โดย อันนี้คือว่าแม่อยู่มาจักปีแล้วอยู่ตัวผู้เดียว
อยู่บ่
โดยโดย
มันเช้าสามสิบแหละ
โดยชาวสามสิบปีเลยพี่น้องเพิ่นได้อยู่ผู้เดียวเพิ่นพี่น้อง อันนี้เพิ่นได้อยู่ผู้เดียวเพิ่นก็สาวสามสิบปีลูกเต้าก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย แต่แม่ในปัจจุบันก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะแม่เนาะ
อืมบ่ได้เฮ็ดหยังแต่เขาเจ้าก็เอิ้นไปเฮ็ดนานำ
โดย โดย เพิ่นก็บ่มีไร่บ่มีนาแหละพี่น้อง ไร่นาเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นแล้วก็น่าสงสารกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่าวน้อยเองก็ยังบ่มีคือกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีแบบบ่มีแบบช่วยคือกันพี่น้อง แต่ว่าบ่าวน้อยก็สิพยายามเนาะพี่น้องเนาะ พยายามให้ให้มันดีขึ้นพี่น้องเอ้ย โดยโดย แต่ว่ามาสอบถามแม่เพิ่นก็แม่เพิ่นก็ยังว่าขาดเขินอยู่พี่น้อง ขาดเขินหลายคือกันพี่น้อง ขาดเขินเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่พี่น้องเอ้ย น้ำใช้ก็บ่มีพี่น้อง บางทีน้ำกินก็น้องเพิ่นเอามาให้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้ำกินเอามาให้บ่
ข้อยไปกินอยู่เทิง
น้ำโดยกินน้ำหยังน่ะแม่กินน้ำสะอาดนี่บ่
น้ำเขาเจ้าขายตุกสี่พันห้าพัน
โอ้ก็มีเงินซื้ออยู่ดอก <laughs> พอมีซื้ออยู่บ่เงินคำตุกเท่าใดน้ำตุกเท่าใด
ห้าพัน
ตุกห้าพันเด้อพี่น้อง
ไอ้แหน่ไข่มดแดงได้เช้าพันก็เบิดแล้วหมกพริกแป้งนัวปลาแดกก็เบิดเลยก็น้ำห้าพันมีแต่แนวละสิบ
แม่น เด้อ โดย โดยโดย โดย
มีแต่น้ำน่ะห้าพัน
อ๋อโดยโดยโดยแต่คือว่าในเรือนนี่คือว่า ขาดอย่างเดียวคือว่าขาดข้าวเนาะแม่เนาะ
อืม
ขาดข้าวกับน้ำเนาะ
อืมขาดข้าวกับน้ำ
โดยโดยแต่แม่ต้องการหยังแหน่แม่ในเรือนในชานนี่แม่จั่งใดต้องการหยังแหน่จะให้แม่ออกเว้าออกมาหั้นนะแบบต้องการแบบหยังแหน่หรือว่าอยู่อยู่จั่งซี้บ่หรือว่าสิจั่งใด ใน
มันก็ มันก็บ่มีลูกมันก็สิอยู่ไปจั่งซี้นี่แหละ
โดยโดยโดย ลูกเต้าแม่ก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้อาศัยอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง คือเรือนชานเพิ่นก็หลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเรือนเพิ่นมีสองสามห้องพี่น้อง สามห้อง
สองห้องสามห้องนี่ใช่แหละ
สองห้องพี่ สองห้องพี่น้องเอ้ย สองห้อง แต่ว่าถ้วยบ่วงเพิ่นก็พอมีใช้อยู่พี่น้องแต่ว่าขาดเขินคือว่า อย่างหนักเนาะพี่น้องเนาะขาดเขินอย่างหนักคือว่า เพิ่นขาดข้าวพี่น้องกับน้ำใช้เนาะพี่น้องเนาะ โดย ขาดน้ำใช้พี่น้องเอ้ยบางบางทีแต่ละมื้อแม่ใช้อยู่ไสซั้นน่ะอยู่ในเรือน
แม่ก็ขึ้นไปเอาเสื้อผ้าไปซักอยู่เทิง
เคยไปซักอยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะซักอยู่เรือนของน้องสาวแม่นบ่แม่
เออ
โดย
ขึ้นไปซักอยู่พุ่นมันแห้งแล้วก็ลงมา
โดย แต่ว่า เอื้อยน้องของแม่นี่มีจักคน
มี มีสามมีสี่สี่คน
สี่คนเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นก็บ่ได้ถิ้มบ่ได้ปะดอกว่า
โอ้ย
โดย
เจ้าบ่เว้าดอก
อ๋อแบบ
มันเขาสิถาม
โดย โดยโดย
เขาบ่ได้ถามดอกน้องชายแฮ่งบ่ใกล้พอดี
อ๋อโดยโดย แต่ก็บ่ต้อง ยอมแพ้เด้อแม่เด้อ ให้แม่น่ะสู้ต่อไปเนาะแม่เนาะ
อืม
โดยบ่ต้องยอมแพ้มันเราอยู่ตัวผู้เดียวเราก็ต้องเข้มแข็งแม่ต้องเข้มแข็ง ไผเว้าให้ก็อย่าเราบ่ต้องยอมแพ้มันแม่ ชีวิตคนเราต้องสู้ต่อไป ต้องยอมแพ้มัน แล้วก็คุมื้อนี้ก็แม่อยู่ดีมีแรงอยู่บ่แม่อยู่ดีมีแรงอยู่บ่
จักลางเทื่อมันก็เป็นวินลางเทื่อก็บ่เป็นวิน
อ๋อเป็นวินเนาะ โดย
ไปหากินก็ไปแต่เช้า
อ๋อ
สวยจักหน่อยก็มา
อ๋อบางทีมันก็แดดเนาะแม่เนาะช่วงนี้เนาะ มันแดดคือว่ามันก็ไป ไปสวยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยแดด แต่บางมื้อเพิ่นก็ไปแหย่ไข่มดแดงนะพี่น้อง <laughs> บางมื้อเพิ่นก็ไปแหย่ไข่มดแดงนะพี่น้องเอ้ย คือว่าบ้านเราเนาะพี่น้องมันอาชีพมันก็บ่มีพี่น้อง มันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
จนว่าไข่มดแดงเบิดแล้วก็แล้ว
เออ
ก็บ่ได้อิหยังก็บ่มี
โดยโดยมันบ่มีหยังเฮ็ดน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ ก็บ่มีหยังเฮ็ด
โดย
ก็อยู่ไปจั่งซี้ก็อยู่
อันนี้สาดสิสาดนี่พวกพวกสาดพวกหยังก็มีใช้อยู่บ่เรือนในซาน
บ่มี
บ่มีใช้พี่น้องเอ้ย โดย เพิ่นบ่มีสาดหยังสาดเสื่อก็บ่มีพี่น้อง เพิ่นก็ได้จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย คือบ่าวน้อยนั่งอยู่จั่งซี้แหละเพิ่นก็นั่งอยู่ในเต็นท์คือกันพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่มีสาดคือกันพี่น้องสาดสาดหยังในเรือนในชานพี่น้อง คือว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเพิ่นก็ บ่าวน้อยก็บ่อยากเว้าดอกพี่น้อง จั่งใดแหละ แล้วก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ก็ให้แม่สู้ต่อไปเนาะแม่เนาะ โดยให้แม่สู้ต่อไป สู้คือว่าบ่ต้องยอมแพ้แม่ บ่ต้อง แบบว่า ท้อถอยนะแม่ สู้ต่อไป ในโอกาสหน้าเดี๋ยวลูกสิมาถ่ายถ่ายแม่ใหม่เนาะแม่เนาะเดี๋ยวโอกาสหน้า โดย อันนี้ลูกก็สิได้ ถ่ายรอบเรือนเด้อแม่เด้อ ถ่ายรอบเรือนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ โดยว่ามันสิหลังใหญ่ส่ำใดเนาะแม่เนาะ โดยโดยโดยแป๊บหนึ่งเด้อแม่เด้อขออนุญาตเด้อแม่เด้อ โดย นี่ก็คือพี่น้องเด้อนี่คือรอบเรือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวป้าน้อยสิ ลงไปถ่ายอยู่กับล่างพี่น้อง <laughs> เลย ลงไปถ่ายอยู่กับล่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเรือนชานเพิ่นก็ จั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย โดย เรือนชานเพิ่นก็คือในนี้เลยพี่น้องเอ้ย เป็นบ้านสองชั้นนะพี่น้องเอ้ย เรือนเพิ่นก็บ่หลังบ่ใหญ่หรอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มุงแบบ มุงสังกะสี พี่น้องเนาะ บ้านเพิ่นก็จั่งซี้พี่น้องเอ้ย ขาดเขินคือว่ายากขาดเขินเรื่องข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ขาดเขินข้าวอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเรือนชานเพิ่นก็ พอมีอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็พอส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เรือนชานเพิ่นก็ส่ำนี้แหละพอดี เพิ่นอยู่ตัวผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ได้ เพิ่นอยู่ตัวผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องเอ้ยลูกผัวเพิ่นก็บ่มีเนาะเพิ่นได้อาศัยอยู่ตัวผู้เดียวพี่น้อง อาศัยอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย บ้านเกิดคือบ้านเกิดเพิ่นก็คืออยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้อยู่บ้าน บ้านนาปงเลยพี่น้องเอ้ย เมืองคงเซโดนเฮานี่พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยนี่คือ หลังบ้านนะพี่น้องเด้อ นี่คือหลังบ้านของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเรือนชานของเพิ่นคือ คือว่าพอพออยู่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามัน มีคนแนะนำมาเพิ่นว่า <laughs> ขาดเขินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าจุดหนักเนาะพี่น้องเนาะ จุดหนักก็คือว่าขาดเขินเรื่องข้าวแหละพี่น้องเอ้ย กับน้ำใช้คือแม่เพิ่นเว้าแหละพี่น้อง บางทีก็ ข้าวน้ำเพิ่นก็บ่มีกินพี่น้องเอ้ย เนาะบางทีเพิ่นก็บ่มีกินพี่น้องขาดเขินก็ญ้อนข้าวญ้อนน้ำ คือว่าเพิ่นทุกข์ยากจั่งซี้แหละพี่น้องข้าวน้ำเพิ่นก็บ่มีนะ แต่ว่าบ่าวน้อยเองก็ยัง เห็นแล้วก็น่าสงสารคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าน้อยเองก็ยังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะก็สิพยายามสู้พี่น้องเอ้ย สิพยายามสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าเจ้า อันนี้ก็สิได้ อำลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้า เดี๋ยวบ่าวน้อยสิ มาหาแม่ใหม่เนาะ โดยโดย ขออวยชัยให้อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้บ่าวน้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอคำว่าสบายดี